สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านขนมนะคะ จะชวนมาทำนี่เลยนะคะ ตัวเค้กส้มโบราณนะคะ ตัวเนื้อขนมนะคะ จะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็ตัวบัตเตอร์ครีมของเรานะคะ จะมีความหวานพอดีแล้วก็ลงตัวนะคะ แล้วก็ตัวขนมนะคะ จะทำง่ายมากๆนะคะ ทำไปแจกนะคะ แล้วก็นำไปสร้างอาชีพได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ รับรองนะคะ รสชาติอร่อยลงตัวพอดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ วันนี้จะทำเป็นเนื้อสปันนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำมันนะคะ วันนี้จะใช้น้ำมันคาโนล่านะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มี สามารถใช้น้ำมันชนิดต่างๆได้นะคะ ยกเว้นน้ำมันปาล์มนะคะ จะตามด้วยน้ำเปล่านะคะ พอเราใส่ในในส่วนผสมของของเหลวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ในส่วนผสมของของแห้งกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งลงไปเลยนะคะ วันนี้นะคะจะใช้แป้งเค้กพัดโบกนะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีสามารถใช้แป้งเค้กชนิดต่างๆได้เลยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยผงฟูนะคะ หลังจากนั้นก็ร่อนได้เลยนะคะ ร่อนเขาลงไปเลยนะคะ พอเราร่อนลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เราก็จะตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ ใส่ลงไปเลย พอนำส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคนเขานะคะ เวลาตีนะคะ จะได้ไม่ฟุ้งกระจายนะคะ พอเราคนส่วนผสมพอได้ประมาณนี้นะคะ เราก็เปิดเครื่องเลยนะคะ ตีด้วยสปีดต่ำหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะตีด้วยสปีดต่ำนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ พอเราครบเวลาแล้วนะคะ เราก็ปิดเครื่องก่อนนะคะ ปิดเครื่อง เดี๋ยวเราจะปาดอ่างนะคะ ให้ตัวเศษแป้งที่ติดอยู่ขอบอ่างนะคะ ให้เขาลงมานะคะ เพื่อให้ตัวส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ จะได้ไม่เค้กเราจะได้ไม่เป็นไตนะคะ พอเราปาดอ่างนะคะ จนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นะคะ เอส พี นะคะ พอเราใส่ เอส พี ลงไปแล้วนะคะ เราจะตีด้วยสปีดสูงสุดนะคะ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ นี่นะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะได้ปันเนื้อประมาณนี้ เดี๋ยวเราปาดอ่างหนึ่งรอบนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกหนึ่งรอบนะคะ พยายามปาดขอบอ่างนะคะ ปาดขอบอ่าง ปาดก้นอ่างนะคะ ให้ดีนะคะ เพราะว่าตัวเค้กเราจะได้ไม่เป็นไตนะคะ พอเราปาดอ่างนะคะ เราจะตีด้วยสปีดสูงสุดอีกสองนาทีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราปาดอ่างอีกหนึ่งรอบนะคะ พอเราปาดอ่างหนึ่งรอบนะคะ เราจะตัดฟองอากาศนะคะ ตีด้วยสปีดต่ำสุดอีกหนึ่งนาทีนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ตีตัดฟองอากาศแล้วนะคะ ปาดอ่างอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้ตัวส่วนผสมเข้ากันดีอีกหนึ่งรอบนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อนะคะ ก่อนที่เราจะไปตักหยอดลงพิมพ์นะคะ เราไปวอร์มเตาอบ เปิดเตาด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ เปิดไฟบนล่างนะคะ จะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะคะ วันนี้บ้านขนมจะไม่เปิดพัดลมนะคะ เดี๋ยวเราตักหยอดลงพิมพ์กันเลยนะคะ วันนี้นะคะจะใช้ถ้วยขันข้าวนะคะ รองนะคะ รองอบนะคะ ถ้วยขนาดถ้วยนะคะ จะใช้เบอร์ จะใช้เบอร์นี้นะคะ สามสองสองศูนย์นะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีสามารถใช้ถ้วยชนิดต่างๆได้เลยนะคะ วันนี้บ้านขนมจะใช้สกู๊ปไอติมนะคะ สามารถใช้ถุงบีบนะคะ ใช้ถุงบีบได้ ใช้ช้อนตักได้ ใช้ภาชนะชนิดต่างๆได้นะคะ เราก็ตักหยอดลงไปเลยนะคะ ประมาณ สามส่วนสี่ ของพิมพ์นะคะ นี่นะคะ เราก็ตักหยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเขาไปเข้าอบนะคะ ระยะเวลาในการอบจะใช้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ สังเกตสีนะคะ แล้วก็เตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ตัวเค้กของเราก็อบออกมาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคว่ำหน้าเขาเลยนะคะ รีบเอาออกจากพิมพ์เลยนะคะ แล้วก็คว่ำนะคะ คว่ำตอนที่เขายังร้อนๆอยู่นะคะ ระวังหน่อยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ตัวเค้กของเราก็พออุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จับเขานะคะ วางพักไว้นะคะ ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าเค้กส้มโบราณกันนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งนะคะ ตัวเค้กส้มโบราณกันนะคะ วันนี้นะคะจะใช้ filling นะคะ เป็น filling ส้มนะคะของเบสฟู้ดนะคะ หรือจะเป็น filling ยี่ห้อชนิดต่างๆได้เลยนะคะ เขาก็จะมีความข้นนะคะ ถ้าเกิดข้นมากเราเราคิดว่ามันข้นไปนะคะ ก็เติมน้ำอุ่นได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวตกแต่งนะคะ ดอกไม้นะคะ จะเป็นตัวบัตเตอร์ครีมนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ สูตรวิธีทำบัตเตอร์ครีมนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเลยนะคะ เราก็จะนำนะคะ ตัว filling ส้มของเรานะคะ ป้ายนะคะ ป้ายไปที่ตัวขนมนะคะ ตัวหน้านะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำขอบนะคะ โดยใช้ตัวบัตเตอร์ครีมนะคะ สีเหลืองนะคะ ตกแต่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะบีบตัวดอกไม้นะคะ หัวบีบใช้แบบไหนได้หมดเลยนะคะ ถนัดแบบไหนได้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยใบไม้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ตัวเค้กส้มโบราณที่เราตกแต่งก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้จำนวนชิ้นนะคะ ประมาณ สิบหก ชิ้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆน่ารักแบบนี้ แล้วก็ทำง่ายมากๆนะคะ รสชาตินะคะ อร่อยนะคะ ลงตัวพอดีนะคะ แล้วก็ตัวขนมปังนะคะ จะมีความ นุ่มๆนะคะ แล้วก็ตัวบัตเตอร์ครีมจะหวานพอดีนะคะ ไม่เลี่ยนนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะ บ๊ายบายค่ะ